และสำหรับครูเด่นมาคุยในวันนี้นะคะ เราจะพาคุณผู้ชมไปพบกับคุณครูนาฏวดีสุนทรามระ ครูผู้มีนวัตกรรมในการจัดการเรียนการสอน โดยใช้คอมพิวเตอร์ช่วยสอน ในวิชาการออกแบบตกแต่งภายในที่พักอาศัย วิทยาลัยเทคนิคสมุทรปราการค่ะ นับเป็นนวัตกรรมที่ดีนะคะ ที่มีการใช้สื่อรูปแบบใหม่เข้ามาช่วยสอนได้อย่างดีทีเดียวค่ะ
ค่ะ ชื่อนาฏวดีสุนทรมละค่ะ จากวิทยาลัยเทคนิคสมุทรปราการ เป็นหัวหน้าแผนกออกแบบค่ะ คือจากแต่แรกเนี่ยเด็กจะมีเอ่อการเรียนรู้ที่แตกต่างกันค่ะ ทีนี้พอมีการเรียนรู้แตกต่างกันเนี่ยเวลาอธิบายงาน เด็กก็จะมีความเข้าใจไม่เท่ากัน เพราะฉะนั้นเอ่อก็เลยคิดจะทำสื่อชุดหนึ่งขึ้นมา เพื่อให้เด็กเขาสามารถนำไปทบทวนได้ แล้วก็เรียนรู้ได้รวดเร็ว แล้วก็สามารถที่จะเอามาเปิดซ้ำได้อีก วิชานี้เป็นวิชาที่เอ่อต้องแสดงเกี่ยวกับ perspective ทีนี้การเขียนเอ่อ perspective เนี่ยค่ะ ก็จะต้องใช้วิธีเขียนไปทีละ step งาน ทีนี้พอเด็กเขาตั้งใจทำจริงๆ แต่ว่าบางคนเนี่ยเขาเห็นว่างานที่ทำเนี่ยเขายังออกมาไม่สมบูรณ์ เขาก็จะกลับไปดูที่ตัวสื่อนี้ได้ค่ะ ซึ่งจากเมื่อก่อนเนี้ยไม่มีอะไรที่จะใช้เป็นเป็นพื้นความรู้ตรงนี้ ได้ฟังอาจารย์อธิบายในห้องอย่างเดียว แล้วก็ฝึกทักษะโดยการปฏิบัติ เอ่ออันนี้นานค่ะ เพราะว่าค่อยๆทำไปเรื่อยๆ จากตอนแรกสุดเนี่ยเอ่อเริ่มจากบางภาพสแกนจากงานของตัวเอง แล้วก็งานของศิษย์เก่า ก็บางภาพก็ทำจาก AutoCAD แล้วบางภาพก็ทำจาก SketchUp อย่างอันเนี้ยค่ะ ขั้นตอนการทำงานเนี่ยก็จะเป็น SketchUp เพราะ SketchUp อะจะโชว์ตั้งแต่เส้นแรกที่ร่าง Perspective เลย จนกระทั่งถึง step สุดท้ายที่ลงสี texture เฟอร์นิเจอร์ต่างๆ แล้วก็ถึงจะเอามาลง PowerPoint ค่ะ แล้วก็มาสร้างกลุ่มงานด้วย ซี เอ ไอ ก็คือเอ่อใช้วิธีเอ่อเคลื่อนที่งานด้วย ซี เอ ไอ แล้วก็เก็บคะแนนค่ะ เปิดใช้ได้เลยค่ะ เพราะว่าพอมันรวมเป็น ซี เอ ไอ แล้วเนี่ยค่ะเอ่อเด็กจะสามารถดึงมาใช้ได้ จริงๆแล้วทำไว้ สาม หน่วยนะคะ แล้วก็หน่วยที่ยากที่สุดก็คือ Perspective เนี่ยค่ะ การเขียนทัศนียภาพกับสี เด็กเอาแผ่นมาแล้วก็มาเปิด คือเราจะมีห้องแลบให้เด็กอะค่ะ คู่กับคอมพิวเตอร์กราฟิกในสาขาวิชาศิลปกรรมอะนะคะ เอ่อ เด็กก็จะเอาแผ่นเนี่ยไปเปิด แล้วก็ทำแบบทดสอบก่อน แล้วก็เปิดดูเนื้อหา เพราะว่าในเนื้อหาก็จะมีเสียงพูดด้วย แล้วก็มีดนตรีเบาๆ เขาก็จะเพลินไปกับการดู อันนี้ที่ประเมินไว้อะค่ะ ตอนแรก เอ่อ ตั้งมาตรฐานเอาไว้แค่ แปดสิบแปดสิบ แต่พอประเมินแล้วทำวิจัยแล้วเนี่ย เด็กได้ เก้าสิบเอ็ดจุดศูนย์หก ค่ะ คือได้ ได้เกินจากที่ประเมิน เพราะว่าเด็กอะปกติแล้วพื้นความรู้เขาต่างกันใช่ไหมคะ มาจากหลายที่ ทีนี้พอเวลาเราสอนน่ะ คนนี้เข้าใจอีกคนไม่เข้าใจ แต่พอมาดูสื่อตัวนี้ เขาทวนได้แล้วมันเห็นชัดเจนนะคะ คือเริ่มจากหาข้อมูลเก็บข้อมูลก่อนนะคะ แล้วก็ เอ่อ นำข้อมูลเนี่ยมาจัดเรียงคือวางแผนนิดนึงว่าเราจะเอาอะไรเป็น step แรก คือเริ่มจากง่ายไปหายาก แล้วก็ถ้าหากว่าเขียนเองไม่ได้ ก็ใช้วิธีสแกน แล้วก็ค่อยๆเริ่มต้นเขียน คือจริงๆอันนี้อาจารย์เองก็ ก็เรียนไปพร้อมกับเด็กเหมือนกันค่ะ เพราะว่าบางโปรแกรมเนี่ยเรายังไม่ค่อยคล่องอย่าง AutoCAD นะคะ แล้วก็บางอย่างเนี่ยเราเป็นครูศิลป์คือเราเขียนแบบด้วยมือมาตลอดเมื่อก่อนนะคะ เราก็เหมือนกับเรียนรู้ไปพร้อมกับเด็ก พอทำสื่อตัวนี้เราก็ได้พัฒนาตัวเองด้วยค่ะ อาจารย์ท่านอื่นถ้าจะทำก็ใช้วิธีง่ายๆ คือลงไปที่ PowerPoint ก่อนก็ได้ค่ะ PowerPoint น่าจะเป็นโปรแกรมที่ค่อนข้างง่าย แล้วก็ เอ่อ สามารถ เอ่อ ทำได้ดีค่ะ ใน ในส่วนหนึ่งอะนะคะ ที่ความ ความคิดค่ะ ยังมีค่ะ ยังมีค่ะ เพราะว่าที่ทำเนี่ยเพิ่งเริ่มทำเป็นครั้งแรก คือพอทำเสร็จก็ยังเห็นจุดบกพร่องว่าจริงๆแล้วเนี่ย เอ่อ แค่ตัวเนี้ยค่ะ พอเวลาทำไปจริงๆ ก็ทำแค่ภาพเคลื่อนไหว ก็คือในอันนั้นน่ะลง ลงใน PowerPoint นะคะ ทำตั้งแต่ step แรกไปสุดท้าย มันเป็นภาพเคลื่อนไหวก็จริง เพราะกำหนดค่าเป็นครึ่งวินาที มันก็จะเหมือนกับภาพเคลื่อนไหว แต่จริงๆก็ไม่ได้เคลื่อนไหวหรอก เอาเฟรมหลายๆเฟรมมารวมกันเท่านั้นเอง คล้ายๆงานการ์ตูนนะคะ ก็เลยข้อบกพร่องก็คือจริงๆแล้วเด็กเนี่ยยังอยากให้เด็กเนี่ยสามารถเลือกงานตัวเนี้ยให้เป็นเหมือนเกมได้ที่จะพัฒนานะคะ คืออยากให้ background ของผนังห้องทั้งหมดเนี่ยค่ะมีสไตล์ที่มันต่างกัน แล้วก็ move furniture มาลง คือ move furniture มาลงก็ยังคิดว่าถ้า move furniture มาลงแล้ว เอ่อ มันมีหลายสไตล์ สมมุติว่าจากสไตล์ Bavarian มา เอ่อ โกธิก หรือ เอ่อ สไตล์โรมัน แล้วก็สไตล์โมเดิร์น ค่ะ ถ้าเด็กดึงมาถูกกับสไตล์ เขาก็จะได้คะแนน อันนี้ค่ะที่อยาก ค่ะ ใช่ค่ะ แต่ว่ายัง ยังดูอยู่ว่าจะใช้โปรแกรมอะไรที่จะทำได้ขนาดนี้ แล้วเด็กเขาจะมีความสนุกกับการที่จะทำ เอ่อ จะดูสื่อตัวนี้ แล้วก็สนุกกับการเรียนมากขึ้น เอ่อ จริง ๆ ไม่ค่ะ เพราะว่าสนุกค่ะ เพราะว่าจริง ๆ แล้วเนี่ย ตอนปกติถ้าไม่มี เอ่อ เทคโนโลยีนะคะ ก็จะทำสื่อในลักษณะที่ว่าเด็กเขาไม่เข้าใจก็มานั่งคิดว่าทำยังไงถึงจะเข้าใจ เมื่อก่อนเนี่ยค่ะ เมื่อ ยี่สิบ ปีที่แล้วอะ ก็จะทำเป็นเหมือนซีร็อกซ์ไว้หลาย ๆ แผ่นนะคะ แล้วก็ลงสี สีให้เขาดูทีละ step คือ step แรกก็ลงผนังลงพื้นลงอะไรไป แล้วก็ไปติดให้เขาดู แต่ว่า เอ่อ มันพอตอนหลังเนี่ยเราก็รู้สึกว่าเทคโนโลยีมา เราก็เลยรู้สึกว่าเทคโนโลยีเนี่ยช่วยเราได้เยอะ แล้วก็สนุกกับการที่ทำ เพราะว่าตอนที่ทำอะเราได้เลือกสีได้ texture แล้วก็ได้อะไรใหม่ ๆ ค่ะ เราได้ความรู้จากมันเยอะว่าจริง ๆ แล้วเราต้องไปค้นคว้าไงคะ จากแต่แรกเนี่ยเด็กเข้ามาด้วยใจรักมาก เอ่อ เกรด สามจุด สามจุดแปด ค่ะ แต่ว่าปัจจุบันเนี่ยเด็กเขามองว่าเรียนสบายๆเท่านั้น อันนี้ อันนี้เป็นจุดที่เรา เรายังรู้สึกอยู่ว่าเราเสียดาย แต่เด็กที่เขารู้สึกว่าเขาเรียนสบายๆ แต่พอเขารู้ว่าวิชาไหนสำคัญ เขาถึงจะมาเริ่ม เริ่มต้นตอนนั้น แต่ก็ไม่สายนะคะ สำหรับเด็กบางคนเนี่ยได้หนึ่งกว่า แต่เราพัฒนาเขาให้ได้สามกว่าได้ค่ะ ขึ้นอยู่กับว่าเราจะดึงดูดความสนใจเด็กในวิชาของเราได้แค่ไหน ถ้าเหนื่อยในลักษณะที่ว่าต้องตักเตือนเขามากขึ้น ก็ใช่ค่ะ แต่ว่าความรู้สึกเราถ้าหากว่าเราทำได้ เราทำสำเร็จ มันก็จะรู้สึกไม่เหนื่อย เวลาอย่างเช่น เวลาเขาไปสอบเข้าได้ หรือว่าไปทำงานที่อื่น เราจะรู้สึกดีแล้วเราก็จะลืมตรงจุดนั้นไปเลยค่ะสำหรับเด็กบางคนเนี่ยได้หนึ่งกว่า แต่เราพัฒนาเขาให้ได้สามกว่าได้ค่ะ ขึ้นอยู่กับว่าเราจะดึงดูดความสนใจเด็กในวิชาของเราได้แค่ไหน ความรู้สึกเราถ้าหากว่าเราทำได้ เราทำสำเร็จ มันก็จะรู้สึกไม่เหนื่อย เวลาอย่างเช่น เวลาเขาไปสอบเข้าได้ หรือว่าไปทำงานที่อื่น เราจะรู้สึกดีแล้วเราก็จะลืมตรงจุดนั้นไปเลยค่ะ
นายชินภัทร ภูมิรัตน์ เลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน และนายธนากร พูลทวี รองผู้ว่าการเชื้อเพลิงการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย ลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือด้านอนุรักษ์พลังงานและสิ่งแวดล้อมในสถานศึกษา โครงการห้องเรียนสีเขียวและโรงเรียนสีเขียว เพื่อเสริมสร้างทัศนคติให้เกิดผลสัมฤทธิ์กับเยาวชนอย่างเป็นระบบและมีประสิทธิภาพ รวมทั้งเพื่อสร้างเครือข่ายพันธมิตรด้านการอนุรักษ์พลังงานและสิ่งแวดล้อมอย่างยั่งยืน นายเสริมศักดิ์พงษ์พาณิชย์ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการ เป็นประธานพิธีเปิดปฏิบัติการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดเยาวชนกลุ่มเสี่ยง ในสถานศึกษา ณ วิทยาลัยอาชีพหัวไทร อำเภอหัวไทร จังหวัดนครศรีธรรมราช กล่าวว่าปัญหายาเสพติดถือเป็นปัญหาที่รัฐบาลให้ความสำคัญ และกำหนดเป็นวาระแห่งชาติ เพราะยาเสพติดนั้นมีผลกระทบต่อคุณภาพของประชาชน และเป็นบ่อกเกิดของปัญหาต่างๆมากมายจึงจำเป็นที่หน่วยงานทั้งภาครัฐและเอกชน จะต้องร่วมมือกันแก้ไขอย่างเต็มที่ ในส่วนของทางสถานศึกษา ผู้บริหารและบุคลากรจะกำหนดมาตรการและวิธีป้องกัน ที่สำคัญจะต้องทำแบบจริงจัง เพราะถ้าหากสถานศึกษาใดไม่ดำเนินการจริงจัง จะเป็นช่องว่างให้กับกลุ่มบุคคลที่ต้องการหาประโยชน์จากการค้ายาเสพติด รวมถึงการเข้าไปหาผู้เสพเพิ่มในสถานศึกษา เพราะฉะนั้นในส่วนของสถานศึกษาต่างๆ บุคลากรจะต้องไม่เกี่ยวข้องกับการค้ายาเสพติด และจะต้องร่วมมือกับทุกภาคส่วนในการแก้ไขปัญหา พระเมธีธรรมาจารย์ รองอธิการบดีฝ่ายประชาสัมพันธ์และเผยแผ่ มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยหรือมจร พร้อมคณะผู้บริหารระดับสูง เข้าพบนายจตุรนต์ฉายแสง รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ เพื่อแสดงความยินดีในโอกาสเข้ารับตำแหน่งใหม่ พร้อมเสนอขอรับการสนับสนุนการจัดการศึกษาด้านพระพุทธศาสนา นายจตุรนต์กล่าวว่า ด้านการศึกษาพระพุทธศาสนาหรือด้านธรรมะ มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย มีความเชี่ยวชาญอยู่แล้ว แต่หากต้องการให้กระทรวงศึกษาธิการช่วยเหลือด้านการสอนในรายวิชาอื่นๆ เช่น ให้สกอ.ช่วยประสานงานกับมหาวิทยาลัย อาจารย์หรือผู้เชี่ยวชาญในวิชาต่างๆ เพื่อช่วยให้การสอนในวิชาเหล่านั้นมีคุณภาพมากขึ้น ก็ยินดีที่จะสนับสนุนส่งเสริมอย่างเต็มที่ เพราะทราบดีว่ามหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย ไม่ได้มีบทบาทด้านการศึกษาพุทธศาสตร์และวิชาอื่นๆสำหรับพระภิกษุสงฆ์หรือผู้เรียนในประเทศเท่านั้น นายชินภัทรภูมิรัตน์ เลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน และนายบุญชอบสุธรรมนัสวงศ์ถ่ายภาพร่วมกันหลังลงนามความร่วมมือในการปลูกต้นไม้โครงการประชาอาสาปลูกป่า แปดร้อย ล้านต้นกล้า แปดสิบ พรรษา มหาราชินี เพื่อให้นักเรียนและบุคลากรทางการศึกษา มีส่วนร่วมในการปลูกต้นไม้ เพื่อรักษาสิ่งแวดล้อม และเพิ่มพื้นที่สีเขียวให้กับประเทศไทย นายชินภัทรภูมิรัตน์ เลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน เปิดเผยภายหลังการประชุมจัดทำนโยบาย และแนวปฏิบัติการรับนักเรียน สังกัดสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ว่า สำหรับนโยบายและแนวปฏิบัติของปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด มีบางเรื่องที่ต้องทบทวน เช่น การคัดเลือกนักเรียนเข้าศึกษาต่อในระดับชั้น ม หนึ่ง ซึ่งที่ผ่านมาเป็นปีแรกที่ให้มีการทดสอบภาษาอังกฤษ และใช้คะแนนในสัดส่วนเพียงร้อยละสิบ แต่เนื่องจากปัจจุบันกระทรวงศึกษาธิการได้ให้ความสำคัญกับภาษาอังกฤษมากขึ้น ดังนั้นในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด จะให้เพิ่มสัดส่วนของคะแนนวิชาภาษาอังกฤษให้มากขึ้น จากเดิมร้อยละสิบเป็นร้อยละยี่สิบ และนี่ก็คือทั้งหมดนะคะที่ทางรายการนำมาเสนอในวันนี้ค่ะ เห็นแล้วใช่ไหมคะว่าการนำเทคโนโลยีมาใช้ให้เกิดประโยชน์ เรียกได้ว่ามีการส่งผลกระทบในเชิงบวกต่อเด็กๆ ได้ประโยชน์ทางด้านการศึกษา แล้วก็การก้าวทันเทคโนโลยีด้วยค่ะสำหรับใครนะคะที่ต้องการติชมรายการหรือแสดงความคิดเห็น สามารถส่งมาได้ผ่านทางช่องทางต่างๆ ทั้งทาง เอส เอ็ม เอส พิมพ์ อี เอ็ม เว้นวรรคตามด้วยข้อความส่งมาที่หมายเลข สี่แปดเก้าศูนย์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  หรือติดตามความเคลื่อนไหวผ่านช่องทางทาง Facebook ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช ธิงพลัสทีเชอร์ สำหรับวันนี้รายการคิดบวกคิดใหม่เพื่อครูไทยต้องลาไปก่อน พบกันใหม่สัปดาห์หน้า สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ